สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะของหลวงปู่มหาศิลานะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ ถ้าเบอร์ไลน์ก็ค้นหาเป็น ID ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ก็น้องก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 97 นะคะ วันนี้ก็ได้พระมา 1 ชุดนะคะ คัดมาแบบสวยๆเลยนะคะ คัดมาแบบสวยๆทุกองค์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เป็นเนื้อผิวสีออกชมพูชมพูแดงๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาเลี่ยมใส่กรอบกันน้ำมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะเลี่ยมใส่กรอบกันน้ำมาผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ได้มาเป็นงานเลี่ยมกันน้ำสวยๆแบบนี้นะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ รายการที่ 1 ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะคะ เป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทนะคะ รายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นยี่เกาะหงแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยี่เกาะหงแบบนี้นะคะเรียมใส่กรอบกันน้ำมาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ เป็นรุ่นนารายจักรนะคะ เป็นรุ่นนารายจักรนะคะ องค์นี้สีผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่ 250 บาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ รุ่นนารายจักรนะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ เป็นงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานเลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นเนื้อผิวสีทองแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อผิวสีทองแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะ เป็นรุ่นไหว้ครูนะคะ ไหว้ครูปี 65 นะ ไหว้น่าจะเป็นไหว้ครูปี 65 นะคะ เหรียญนี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทเหมือนกันนะคะ น้องมีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนนะคะ หน้าคมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นตอกแจกมานะคะ องค์นี้ตอกแจกมานะคะ เป็นเนื้อผิวสีทองแบบนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ 250 บาทนะ น้องเปิดแบ่งปันที่ 250 บาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 6 นะคะ องค์นี้จะเป็นผิวรมดำนะคะ เป็นเนื้อรมดำแบบนี้เลยนะคะเป็นอันนี้เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เป็นรุ่นเลื่อนนะคะ องค์นี้นะคะก็ 250 บาทเหมือนกันนะคะ รายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ เป็นรุ่นพันพันล้านนะคะ เป็นรุ่นพันพันล้านนะคะ เหรียญนี้ 250 บาทนะคะ เหรียญนี้ 250 บาทนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ มีชื่อรุ่นมาแบบนี้เลยนะพี่ องค์ละ 250 บาทนะคะ รายการที่ 7 นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นรุ่นโชคเหนือเมฆนะคะ เป็นรุ่นโชคเหนือเมฆนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นเหรียญ8เหรียญแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ เป็นยี่ก่อหงนะคะ ด้านหลังเป็นยี่ก่อหงนะคะ น้องส่องให้ดูกันให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ 250 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ อันนี้เป็นเหรียญบล็อกแกะมือนะพี่ องค์นี้เหรียญบล็อกแกะมือแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ มีความคลาสสิกความเก่าอยู่นะคะพี่ มีความเก่าแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่เหรียญละ 250 บาทนะคะ รายการที่ 9 นะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นรุ่นเมตตาพ่อให้รวยนะคะ เป็นรุ่นเมตตาพ่อให้รวยนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ น้องส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ อันนี้สวยๆเลยนะ องค์นี้สวยๆคมๆเลยนะพี่ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทนะคะ เลื่อนกันให้ดูอย่างช้าๆชัดๆเลยนะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย 250 บาทนะคะ รายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะ มีรอยจานมาด้วยนะคะ องค์นี้มีรอยจานมาด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นรูปหลวงปู่นะคะ ด้านหลังเป็นรูปหลวงปู่แบบนี้เลยนะคะพี่ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ300 บาทนะคะ รายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เป็นพระสมเด็จรุ่นหนึ่งเลยนะพี่ เป็นพระสมเด็จรุ่นหนึ่งเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อสีออกดำๆแบบนี้เลยนะ แต่มีรอยจานสีทองมาด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ300 บาทนะคะ รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นรุ่นนารายจักรนะคะ เป็นรุ่นนารายจักรนะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ300 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ300 บาทนะคะ องค์นี้นะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญปั๊มเงินปั๊มทองนะคะ เป็นเหรียญปั๊มเงินปั๊มทองหน้าหลวงพ่อคมชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 300 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 300 บาทนะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เป็นเหรียญดวงดีรายการที่ 15 นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 300 บาทเหมือนกันนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 300 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เหรียญดวงดีนะคะ สวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ ก็เป็นเหรียญดวงดีเหมือนกันนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่ เป็นดวงดีเนื้ออัปปาก้าคมชัดสวยแบบนี้เลย คมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นพญานาคนะคะ เหรียญนี้ ด้านหลังเหรียญนี้เป็นพญานาคนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 300 บาทนะคะ ดูความคมชัดดูริ้วรอยนะคะพี่ ดูรอยเส้นผมนะ ดูความคมชัดนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญดวงเศรษฐีนะคะบล็อกคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะบล็อกคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวหนังสือชัดเจนทุกตัวนะคะ ตัวหนังสือชัดเจนทุกตัวนะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 300 บาทนะคะ รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นพระผงดวงเศรษฐีเหมือนกันเลยนะคะ เป็นพระผงดวงเศรษฐีเหมือนกันเลยนะคะ คัดมาแบบสวยๆเลยนะพี่ คัดมาแบบสวยๆคมชัดแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ 300 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ 300 บาทนะคะ รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ องค์นี้นะคะ ผิวสวยมากเลยนะคะ เป็นเนื้อออกสีทองๆแบบนี้เลยนะพี่ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ 300 บาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่ 300 บาทนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีมา 2 รายการนะ รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ300 บาทนะคะ ขออภัยด้วย องค์ละ 300 บาทนะคะ องค์นี้นะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงนะคะ เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงผิวแดงๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละ 300 บาท น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละ 300 บาทนะคะ เนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นหลวงพ่อยืนนะคะ หลวงพ่อยืนฝังตะกรุดสีทองที่จีวรนะคะเลขโค้ดเรียงนะคะ 321 นะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นหลวงพ่อยืนเหมือนกันนะคะ หน้ากากสีทอง ผิวสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ดูรอยเส้นขนแมวสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นเนื้อผิวทองแดงลุ้งๆแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ มีหน้ากากสีทองนะคะ เป็นหน้ากากสีทองแบบนี้เลยนะคะพี่ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ ส่องให้ดูหน้าหลวงพ่อกันชัดๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญนารายจักรนะคะ เป็นเหรียญนารายจักรผิวออกสีแดงๆส้มๆแบบนี้เลยนะคะ หน้ากากสีเงินนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ รุ่นนารายจักรนะคะ รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระผงนะคะ เป็นพระผงนั่งเมฆนะคะ มีจีวรกับเกศาติดมาที่หน้าอกแบบนี้เลยนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 400 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 400 บาทนะคะ รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหนือดวงนะคะ โรงยาสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ เหนือดวงโรงยาสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ โรงยาสีน้ำเงินนะคะ เปิดแบ่งปันที่ 400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ เป็นงานหน้ากากนะคะ เสมารุ่นสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ เสมาสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทนะคะ รายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เป็นเนื้อสีดำๆแบบนี้เลยนะคะ หน้ากากสีทองนะพี่ องค์นี้หน้ากากสีทองแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละ 400 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันที่เหรียญละ 400 บาทนะคะ รายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เป็นเหรียญดวงดีโรงยาเขียวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คมชัดสวยๆแบบนี้เลย เปิดแบ่งปันที่เหรียญละ 400 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันที่เหรียญละ 400 บาทนะคะ ดวงดีโรงยาสีเขียวนะคะ รายการที่ 31 นะคะ ดวงดีโรงยาสีแดงนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 400 บาทเหมือนกันนะคะ ดวงดีลงยาสีน้ำเงินนะคะวันนี้ได้มาครบสีเลยนะคะวันนี้ได้มาครบสีเลยนะคะมีสีแปลกๆมา1สีนะสวยๆเลยนะแปลกๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวน้องเอาให้ดูนะองค์นี้นะคะ400บาทนะคะ รายการที่33เนี่ยค่ะองค์นี้นะคะเป็นโรงยาพิเศษนะคะเป็นโรงยาพิเศษแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เปิดที่500บาทนะคะองค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่500บาทนะคะมีมารายการเดียวเลยนะพี่นะสีแปลกๆเลยนะคะ มาใหม่เลยนะพี่มาใหม่เลยนะต่อไปนะคะเป็นรายการที่34นะคะเป็นพันพล้านหน้ากากทองนะคะหน้ากากทองแบบนี้เลยองค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันที่องค์ละ500บาทนะคะรุ่นพันพันล้านนะองค์ละ500บาทนะคะ ต่อไปนะคะองค์นี้นะเป็นเสมานะคะลงยาเต็มแบบนี้เลยราชาวดีสวยๆแบบนี้เลยเลขโค้ดก็สวยๆเลยนะพี่เลขโค้ด999แบบนี้เลยนะคะน้องเปิดแบ่งปันองค์นี้ที่ราคาเอาไปเลยวันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะใครโทรมาก่อนได้ก่อนเอาไปเลย800บาท เอาไปเลย800บาทนะคะ รายการที่36นะคะรายการที่36นะคะเป็นหลวงพ่อยืนนะคะโรงยาแดงสวยๆแบบนี้เลยโรงยาแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นหน้ากากทองนะคะพี่เป็นหน้ากากทองแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันที่องค์ละ700บาทนะคะเปิดแบ่งปันที่องค์ละ700บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรุ่นเจริญพรเจริญพรล่างนะคะเจริญพรล่างนะคะ น้องเปิดแบ่งปันเจริญพรล่างนะที่องค์ละ800บาท ที่องค์ละ800บาทได้โค้ดสวยๆเลยนะคะ722นะคะหน้าหลวงพ่อคมชัดแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้นะ องค์นี้นะเปิดแบ่งปันที่องค์ละ800บาทนะคะ รายการที่38นะคะรายการที่38นะคะเป็นเหรียญโชคดีเป็นเหรียญโชคดีนะคะองค์นี้นะ น้องเปิดแบ่งปันเหรียญโชคดีนะคะที่ราคา300บาทนะคะมีมา3เนื้อนะพี่มีอัปปาก้านะคะ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นนวะนะคะ แล้วก็ทองแดงนะคะหรือว่าอันนี้ถ้าอันนี้น้องไม่มั่นใจนะเป็นไปได้2เนื้อเดี๋ยวลองดูนะคะองค์นี้นะ ไม่นวะก็น่าจะเป็นทองแดงรมดำหรือไง เป็นทองแดงรมดำแล้วกันนะคะพี่องค์นี้นะแล้วก็องค์สุดท้ายเป็นเนื้อทองแดงนะคะเป็นเหรียญโชคดีรวยรวยล้านล้านนะพี่เป็นเหรียญโชคดีรวยรวยล้านล้านนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะเหรียญละ300บาทนะคะเป็นรายการที่38 39 40นะคะชอบเนื้อไหนบอกน้องมาได้เลยนะคะชอบเนื้อไหนบอกน้องมาได้เลยนะคะเหรียญโชคดีนะคะเหรียญโชคดีแบบนี้นะคะซูมให้ดูกัน ซูมให้ดูกันนะคะนี่นะคะเหรียญโชคดีสวยๆแบบนี้เลยนะโชคดีสวยๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ยมีมา3รายการนะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ300 บาทนะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจหรือว่าชอบรายการไหนนะคะให้แจ้งหมายเลขน้องได้เลยนะคะให้แจ้งหมายเลขน้องได้เลยนะคะก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะก็จะหาพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะสวัสดีค่ะ